ยังอยู่กับสถานการณ์โควิด -19 กันนะครับ วันนี้เนี่ยมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับออกมาจากคุณหมอนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบว่าเราเนี่ยประสบปัญหาขาดแคลนวัคซีนนะครับ ประเทศไทยเนี่ยจริงๆก็เกือบทั้งโลกนะครับที่ประสบปัญหานี้เพราะว่าวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผลิตไม่ทันนะครับกับการระบาดของโรค วันนี้เนี่ยนะครับข้อมูลจากคุณหมอธีระวัฒน์เนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับ วิธีที่จะช่วยสามารถเพิ่มปริมาณวัคซีนให้เพียงพอและทันต่อการระบาดในการควบคุมโรคโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑานะครับหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ ย้ำว่าควรจะเริ่มปฏิบัติพร้อมเก็บข้อมูลฉีดวัคซีนเข้าชั้นผิวหนัง เพราะว่าใช้เพียง1ส่วน5ถึง1ส่วน10นะครับของขนาดปกติที่ฉีดเข้ากล้ามทำให้ฉีดได้เพิ่มขึ้นจาก 1 ล้านโดสเป็น 5-10 ล้านโดสนะครับ โดยระบุว่าฉีดวัคซีนชั้นผิวหนังนะครับเป็นกระบวนการรักษาที่บ้านที่ในชุมชนชัดเจนขึ้น จากการร่วมแรงร่วมใจของเอกชนและพื้นที่ การส่งยาต้องถึงระบบส่งต่อเมื่ออาการเพิ่ม แต่ตราบใดที่ผู้ป่วยใหม่ยังมาก ไม่รู้จะส่งอาการหนักต่อไปที่ไหน วัคซีนชั้นผิวหนังใช้ขนาด1ส่วน5ถึง1ส่วน10ของขนาดปกติที่ฉีดเข้ากล้าม ข้อมูลเริ่มออกมามากขึ้นเรื่อยๆ รีบตัดสินใจยังไม่สายที่จะทำให้ 1 ล้านโดส กลับใช้ได้ในคนจำนวนมากขึ้นกลายเป็น 5 ถึง 10 ล้านโดส นี่เป็นข้อมูลจากคุณหมอธีระวัฒน์นะครับ ยังอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับว่าถ้าฉีดแบบวัคซีนพิษสุนัขบ้า วันที่ 0 3 และ 7 ควรจะได้ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นในวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 ไม่ต้องรอ 2 เดือน วงเล็บแอสตรา2เข็มห่าง 2 เดือน หรือซีโนแวค2เข็มห่าง 1 เดือน แต่ภูมิขึ้นช้า หรือ mRNA 2 เข็มห่าง 1 เดือน ปฏิบัติเลยพร้อมเก็บข้อมูลอย่าให้สายไปมากกว่านี้ นี่เป็นข้อมูลจาก คุณหมอธีระวัฒน์เหมจุฑานะครับ แนะนำให้ฉีดวัคซีนเข้าชั้นผิวหนังนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ ประหยัดปริมาณวัคซีนนะครับ ที่สามารถใช้ได้ในจำนวนหลายคนขึ้นนะครับ อีกทั้ง อาจจะมีประสิทธิภาพได้ดีกว่าการฉีดเข้ากล้ามนะครับ นี่เป็นข้อมูลสถานการณ์โควิด -19 ครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารประเด็นร้อนนะครับ นี่คือข่าวไวไทยนิวครับ